กลับเข้ามาสู่ story เดิมแคมลูกห้าสิบมิลเราเหมือนเดิมนะทุกคนหนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี อ่ะก็วันนี้เราจะใช้เป็นแคมของช่างมอสภูเวียงนะทุกคนก็ตามที่คนดูได้คอมเมนต์มาตั้งแต่คลิปก่อนๆก่อนๆเนาะ
ครับ
เราก็ซื้อมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่สักทีทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาใส่เป็นแคมช่างมอสภูเวียงนะผมคลิปนี้นะนี่นะครับผมมีบอกด้วยเบอร์โทรเบอร์โทรเห็นปะ
ของจริง
ลงกลึงช่างมอสผมซื้อราคาเต็มด้วยทุกคนอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะก็ส่วนแคมถ้าคนดูถามว่ามีกี่ตัวแล้วเอามาดูมันก็ไม่เยอะหรอกทุกคนมันก็พอใส่นะครับผมมีพอใส่
โอ้โหพอใส่
นี่ เออก็เดี๋ยวผมจะเอามาขายแบบว่าในราคาถูกๆเลยนะแล้วก็ส่วนคนที่รอดูดีมนะครับผมก็รื้อทั้งคันแล้วตอนเนี้ยเนี่ยเป็น้
โอ
ก็จะสภาพนี้เลยเป็นไง อ่า
เดี๋ยวจะโครง
มีบงมีเบาะนะครับผมแล้วก็ทำสีมาใหม่เป็นสี powder coat ก็เงาๆเลยเห็นไหม
โอ
เอ้อรอดูก่อนนะทุกคนคือที่ยังไม่ประกอบไม่ใช่อะไรผมไปตามโรงกลึงประมาณ สามสี่ วันแล้วเขาบอกผมตั้งแต่วันแรกนะคือตั้งแต่เราส่งโช้คไปทำเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวรอเอาตอนเย็นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เย็นคำว่าเย็นของช่างนี่รอมาประมาณสี่วันแล้วทุกคนคือยังไม่ได้เลยทุกคนเออถ้าไม่อยากทำให้เราทำไมไม่บอกเนาะไม่บอกตั้งแต่วันแรกวันนี้ผมไปตามก็ปิดร้านนะครับผมคือถ้าไม่อยากทำก็บอกจะได้เอาไปทำร้านอื่นผมโคตรเซ็งเลยทุกคนจริงๆอ่าก็เดี๋ยวรอดูนะผมส่วนเครื่อง
ใช่ครับ
อันนี้ก็เอามาประกอบเรียบร้อยนะทุกคนเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ฝาห้าสาม
โอ้ ครับ
เออเดี๋ยวก็เอามาขายถูกๆแหละคือมันเยอะมากอ่ะมันโห เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาขาย
ครับ
ขายแบบถูกๆเลยแบบว่าเหมือนแบบแบ่งๆกันใช้เนาะอันเนาะเพราะว่าเปลี่ยนแคมเนี่ยมันใช้เวลาเราขอเปลี่ยนแคมก่อนแล้วกันนี่
ครับ
เราไม่ได้วัดให้ดูนะเบอร์เนียผมหายไปไหนไม่รู้อ่ะทุกคนเออส่วนคนที่ถามว่ายกเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้อ่ะผมไม่มีที่วัดนะก็ตอนนี้ที่วัดเราหายเนาะเออยังไม่ได้ไปซื้อนะครับผมนี่
ครับ
ไม่มีเขียนอะไรบอกเลยนะเดี๋ยวผมต้องเอาเมจิกมาเขียนแหละ
อืม
เออนั่นแหละส่วนคนที่ชอบช่างคนไหนก็เดี๋ยวรอเนาะเราจะมาขายทิ้ง <laughs> ใช้คำว่าขายทิ้งมากกว่าโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทางที่เราหมอบกันเป็นประจำเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแคมกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ขอเวลาเปลี่ยนแคมกันทุกคน
โอเคทุกคนก็ถึงทางที่เราไปหมอบกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับผมแล้วก็จะพูดประโยคนี้ประจำ <laughs> อ่ะก็ส่วนคนที่ถามนะผมว่าพี่รถพี่ทำอะไรบ้างก็หัวฉีดผมใช้เป็นรหัส ไอ เอ็กซ์ นะทุกคนแล้วก็ส่วนลูกเนี่ยเป็น เอส เค เอส นะทุกคนเป็นลูกลูกเดิมหัวเต็มนะที่เขาเรียกกันอ่าแล้วก็แคมตอนนี้เป็นของช่างมอสภูเวียงนะผมตามที่ต้นคลิปได้ถ่ายไปนะทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกเรือนตอนนี้เป็นเรือนยี่สิบหกเนาะอ่าแต่ละคลิปเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันนะทุกคนบางทีก็ยี่สิบแปดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอยู่ประมาณนี้ทุกคนคือยี่สิบแปดเนี่ยเราถอดไปใส่ดีมเนาะอ่าก็ตอนนี้เป็นเรือนยี่สิบหกนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็นกล่องไฟ กล่องไฟ เอ็น เค อ่าเป็นกล่องไฟ เอ็น เค เสียบแบบไม่ต้องจูนนะก็เดี๋ยวมาดูทุกคนว่ามันจะตัดหรือเปล่าคือตอนนี้เนี่ยใช้สเตอร์สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนะทุกคนรอบเนี่ยมันเปิดไปประมาณหมื่นกว่าถ้าเป็นรอบกล่องเดิมมันอยู่ เก้าพัน กว่าป่ะอ่าประมาณนี้ทุกคน มีอะไรอีกก็ประมาณนี้แล้วเนาะ อ่าแล้วก็แผ่นกดเนี่ยแผ่นกดก็จะเป็นของ เอ็น เค เหมือนกันนะครับผมลืมบอกเลยส่วนท่อเนี่ยเราใช้ของ ที เอส เค รถเนี่ยครบทุกอย่างนะเท่าที่ผมจำได้นะคือน่าจะถอดแค่กันตกนะครับผมอ่าแล้วก็เปลี่ยนอาร์มถอดกระจกแค่นั้นนะผมข้างหน้าตัด หนึ่งจุดห้า ไม่โหลดเพิ่มนะทุกคนเดี๋ยวมารอดูว่า มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะผมคนอื่นผมคนอื่นทำได้เท่าไหร่ผมไม่รู้นะทุกคนแล้วก็ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเปรียบเทียบใส่เฮ้ยแคมนี้แคมนี้วิ่งดีกว่าอะไรเงี้ยเออคือไม่อยากแบบว่าให้มีดราม่าเนาะอ่าก็คนดูอยากดูก็อันนี้คือผมจับใส่แล้วก็ตั้งวาล์วเลยนะทุกคนอ่าก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าใน จี พี เอส รถผมเนี่ย มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมมันอาจจะไม่แรงเออแบบคนอื่นเขาอาจจะทำได้ร้อยสี่สิบเราอาจจะทำได้แบบว่าร้อยสามสิบวันนี้ก็ไม่อยากให้ดราม่าเนาะดูแบบว่าเพื่อความบันเทิงนะผมเออเอออันนี้คือแบบว่ามาลองเฉยๆทุกคนจับจีนะผมไม่ได้แบบว่ามาแข่งปิดถนนอะไรนะทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวรอรถลงแล้วกันถ้า จี พี เอส ใน GoPro ขึ้นก็จะเอาขึ้นให้ดูนะผมเดี๋ยวผมจะขับเองแล้วก็ให้ตัวเล็กขับด้วยอ่าวันนี้ก็ตัวเล็กไม่ได้เอาหมวกมาทุกคนก็หมวกแบบว่าเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่กันแล้วกันนะ อ่าก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายเดี๋ยวก็สลับกับผมใส่นะทุกคนเวลาจับจีอ่ะทุกคนก็ ทางโล่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันเลยทุกคนอ่ะก็โล่งได้ประมาณนี้แล้วเนาะมันไม่ใช่แบบว่าทางปิดหรือแบบว่าทางแบบสนามอะไรงี้นะผมก็อาจจะมีรถข้างหน้าเล็กน้อยอ่ะไป อ่ะ เจ็ดสิบห้าโล ไป ได้อะไร เฮ้ย ร้อยสามสิบแล้ว เฮ้ยมีรถข้างหน้าว่ะ เฮ้ย ร้อยห้าสิบ หน้าไปร้อยห้าสิบ จีไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่วะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ตัวเล็กขับด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวไปขับเส้นนี้แหละเพราะว่า ถ้าขับมาตรงนู้นนะแล้วมาลงตรงเนี้ยมันลงเนินทุกคนเออแต่ถ้าตรงนู้นมามันก็จะขึ้นเนินตรงนี้ก็น่าจะพอดีแหละหนึ่งยูเทิร์นนะหนึ่งยูเทิร์นตรงนี้ไม่รู้ว่ากี่ร้อยเมตรนะทุกคน โลนึงถึงป่ะ ถ้าจะเกินโลแล้วเนาะโลเกือบสองโลอะยูเทิร์นเนี่ย ก็เดี๋ยวสลับให้ตัวเล็กขี่เลยแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ได้หน้าไมล์ร้อยห้าสิบอะ แต่มันก็ไกลอยู่อะ แต่จะให้มันโล่งเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันก็ประมาณบ่ายโมงอ่ะทุกคนเออรถมันก็จะแบบว่าสัญจรไปมาอย่างนี้แหละเออผมก็แบบว่า รอให้รถแบบว่าโล่งเท่าที่จะโล่งได้นะทุกคนเอาให้แบบว่ามันไม่มีรถเลยมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เวลามันอยู่แค่บ่ายโมงบ่ายสองประมาณเนี้ยทุกคนอ่าก็เดี๋ยวผมใช้ตัวเล็กขับเลยแล้วกันทุกคนไป เมื่อกี้หน้าไมล์ได้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบพอๆกันแหละเนาะแต่ไม่รู้ว่า จี พี เอส จะได้เท่าไหร่นะทุกคนเออเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะผม ไปทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับแคมชอมอสภูเวียง <laughs> แต่ผมมีตัวหมุนแคมอ่ะผมอยากจะลองหมุนอยู่ก็มีคนดูนะผมคอมเมนต์มาพี่อยากเห็นแบบว่าพี่หมุนแคมเล่นอะไรอย่างนี้นะผมก็มีอยู่นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าหมุนไปแล้วมันจะแรงหรือเปล่า <laughs> มันคือความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะลดลงอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ผมก็อยากลองนะทุกคนก็สำหรับคนที่อยากดูนะครับผมก็คอมเมนต์มาเลยนะทุกคนแล้วก็อยากดูของสำนักไหนหมุนเนี่ยก็ <laughs> คอมเมนต์มาเลยนะทุกคนเออ ก็ จี พี เอส ก็ไม่รู้นะทุกคนว่าได้เท่าไหร่ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะทุกคนถ้ามันขึ้นก็จะเอาขึ้นให้ดูนะผมแต่ว่าหน้าไมค์เมื่อกี้ได้ร้อยห้าสิบนะทุกคนมันไม่จมสักทีอ่ะเออหนีออกจากร้อยสี่สิบมันก็ยังคาอยู่ร้อยห้าสิบแบบเป็นไง <laughs> อันนี้คือเสื้อฝาแบบว่าไม่ปาดเลยนะก็คือเอาง่ายจับใส่นะครับผมแล้วก็ตั้งวาล์วแค่นั้นเองนะทุกคนก็ทีนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะผมชอบสำนักไหนซื้อสำนักนั้นนะทุกคนอ่าก็ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมไปละทุกคน